ขอเชิญชวนท่องเที่ยว ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีบ้านแก่งซอง เส้นทางริมทางหลวงหมายเลข 12 พิษณุโลก-หล่มสัก บริเวณกิโลเมตรที่ 45 เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ เกิดจากลำน้ำเขกลดระดับก่อให้เกิดธารน้ำที่มีลักษณะคล้ายน้ำตกขึ้นมา ในช่วงฤดูฝนน้ำจะมีสีน้ำตาลขุ่น แต่ในช่วงฤดูหนาวและฤดูร้อน น้ำจะลดระดับลง ทำให้น้ำใสและสามารถลงเล่นน้ำได้ นอกจากนี้ยังมีบ้านเรือนชาวบ้านตั้งอยู่ริมน้ำตก และมีสะพานแขวนที่มีความยาวประมาณ 100 เมตรอยู่ใกล้กับน้ำตก ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเดินไปชมทิวทัศน์ของน้ำตกแก่งซองได้ บริเวณน้ำตกยังมีแคร่บริการนักท่องเที่ยวให้สามารถสั่งอาหารมาทานได้ ซึ่งอาหารมีหลากหลายร้านให้เลือก พร้อมทั้งเครื่องดื่มบริการอย่างครบครัน ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจ เช่น ปั่นจักรยานชมวิว หรือเรียนรู้การทำลูกประคบ ยาหอมสมุนไพร และขนมต่างๆ เพิ่มพูนความรู้วิถีชีวิตในชุมชน ตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศธรรมชาติ สภาพแวดล้อมอันอบอุ่น และความเขียวชอุ่มของต้นไม้ อย่าลืมมาเที่ยวน้ำตกแก่งซองกันนะคะ